สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่องพัฒนาการอำเภออินดี้ ก็พามาเยี่ยมชมนะครับ ความคืบหน้าของการทำโคกหนองนาโมเดล นี่คือพื้นที่ทำโคกหนองนาโมเดลนะครับที่ บ้านริมห้วยนะครับบ้านริมห้วยตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ดตำบลตูมอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษเป็นแปลงของ คุณยายคำแพงอากชาติ นะครับก็มาดูนะครับว่า ทำโคกหนองนาแล้วปลูกพืชปลูกผักอะไรบ้าง สิ่งแรกที่เห็นก็คือฝรั่ง ฝรั่งนะครับก็กำลัง เลี้ยงต้นนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จดินก็จะแห้งนิดนึงนะครับต้นไม้ก็จะ น่าจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าใดนัก นะครับนี่คือ กล้วยนะครับ ก็น่าจะมีกล้วยนะครับเป็น เป็น ยืนพื้นนะครับ กล้วยขิงขิงข่า ที่เป็นมะม่วง นะครับมะม่วงกำลังแตกยอดแตกช่อแล้วก็กล้วยก็ได้กินครับมี ออกลูกไปทั่วไปหมดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นการปลูก ต้นหมาก นะครับก็จะมีหมาก มีหมากมีกล้วย มีฝรั่งมีมะม่วง นะครับก็เป็นธรรมชาติ ของโคกหนองนา นะครับก็จะพยายามปลูก ให้มี พื้นที่ มีอยู่มีกินแล้วก็มีพืชที่มีความหลากหลายผสมผสานอยู่ในแปลง นะครับ ทางโน้นก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ที่ กักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับก็รอลุ้นว่าปีนี้ เป็นปีที่สองแล้วนะครับ เป็นปีที่สอง ของการทำโคกหนองนาก็รอลุ้นรอดูว่า ปีนี้จะมี การกักเก็บน้ำจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่อย่างไรซึ่งปีที่แล้วคลองไส้ไก่ ไม่สามารถ กักเก็บน้ำได้จนพ้นฤดูกาล นะครับก็ไม่ครบนะฮะไม่ครบสิบสองเดือน ประมาณเดือนมีนา มีนาเมษาพฤษภาก็ น้ำเริ่มแห้งน้ำเริ่มแห้งนะครับ แห้งสนิทเลยนะครับต้องรอฝนมาเติม นี่ให้ดูสภาพคลองไส้ไก่ก็กำลังคิดอยู่นะครับว่า แปลงนี้จะจัดการอย่างไรนะครับ กับคลองไส้ไก่นะฮะ ทำยังไงถึงจะมีน้ำใช้เพียงพอตลอดทั้งปี ก็รอลุ้นนะครับว่าปีนี้ นะครับนี่ก็ เป็นช่วง ช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วประมาณพฤษภาคมก็เก็บน้ำไม่อยู่แล้วนะครับก็รอดูว่าปีนี้สภาพจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไร นะครับ ก็ นี่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหมาก ด้านล่างก็จะเป็นหมากนะครับ อันนี้ก็เป็นขนุน นะครับ ที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ เอาเมล็ดมาหยอด ในช่วงต้นฝนนะครับ วิธีนี้ก็น่าจะทำให้ ขนุนเนี่ยนะครับ สามารถทนทานต่อโรค แล้วก็สามารถรอดพ้นในฤดูกาลนี้ไปได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสับปะรด สับปะรดก็เป็นพืชที่มีชื่อเสียงด้านความมีน้ำอดน้ำทน นะครับ ทนในเรื่องความแห้งความแล้งได้ค่อนข้างดี เนรมุตนะครับ ปลูกไว้นานแล้ว ไม่สามารถเติบโตได้ก็เป็นสภาพแบบ แห้งๆห่วยๆนะครับ เฉาๆไป นะครับ นี่ก็ โซนนี้ก็ยังเป็นโซนหมาก มะพร้าว มะพร้าว น้ำหอมนะครับ ก็ ทรงดีอยู่นะครับ ทรงดี เหมือนมีโอกาสที่จะ เติบโตแล้วก็รอดไปได้ นี่ก็เป็นมะพร้าวอีกต้นหนึ่งที่ ที่ท่าทางดีทรงดี มีโอกาสรอดนะครับ ก็มารอบนี้ก็ถือว่ารกมากเลยนะครับ ยังไม่มีการสางกิ่ง ยังไม่ได้ จัดการในสวนอ้อยคั้นน้ำ นะครับ ก็ค่อนข้างรกทีเดียว มะพร้าวก็ยังอยู่นะครับ มะพร้าวลงไว้ประมาณห้าต้น หกต้นนะฮะ รอดแล้วหนึ่ง สอง สาม ไปดูนะฮะ เดินตามไปดูกัน สาม สี่ เนี่ยฮะ ต้นที่สี่ นะครับ ไปดูต้นที่ห้า ยังอยู่ไหม เออ ต้นที่ห้าก็ยังอยู่ แต่ว่า ดูจะไม่ค่อยแข็งแรงมากนัก สำหรับมะพร้าวต้นที่ห้า นะครับ ก็ ค่อนข้างรกนะครับ ยังไม่ได้จัดการ ยังไม่ได้จัดการแปลง ให้ดี ยังไม่ได้จัดการแปลงให้สวย นะครับ ต้องใช้เวลาสะสางสักนิดนึง นะครับ สำหรับด้านล่างนะก็จะมีมะพร้าวเหมือนเดิม อีกตะพักหนึ่งเนาะอีกตะพักหนึ่งก็จะเป็น ตะพักล่างในพื้นที่หนอง ตรงนี้มี พื้นที่หนองอยู่ นะครับ หนึ่งลูก นะครับ น้ำก็ยังใสสะอาด เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าการจัดการก็ยังไม่สะอาดนะฮะยังไม่ สวยงามมากมีต้นมะพร้าวที่อยู่ ตะพักขอบต้นไม้ ก็ยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับรวมทั้ง ต้นหมากก็แซมแซมขึ้นมา ครับนี่คือต้นหมากนี่คือ ต้นมะพร้าว นะครับ ก็ปีนี้ก็คงจะมีโอกาสได้ปลูกมะพร้าวเสริม นะครับให้เต็มพื้นที่ นะครับส่วนด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ ด้านล่างปลาก็ ว่ายไปว่ายมานะฮะ น่าจะขาดสารอาหารไม่มีอาหารกินเพราะว่า สระนี้ก็ดูแล้วน่าจะมีแหล่งอาหารสำหรับปลาค่อนข้างน้อยแพลงก์ตอนหรือพืชน้ำต่างๆก็ยังไม่ค่อยมีนะฮะ ก็ต้องอาศัย เอ่ออาหารตาม ธรรมชาติไม่พอก็ต้องมีอาหารเสริมมาให้เดี๋ยว ผมลองไป หาอาหารเสริมมาให้ปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินลัดเลาะตรงนี้ เดินลัดเลาะตรงนี้ไปหาอาหารเสริม ก็ใช้อาหารปลากินพืช ใช้อาหารปลากินพืช เมื่อกี้ เอาหัวอาหารปลามาวางไว้ตรงนู้น นะครับนี่ก็ แผงโซลาร์เซลล์นะฮะ ใช้ได้หนึ่งปี แต่วันนี้ก็เหมือนจะทิ้งร้างแต่ยังไม่ทิ้งนะครับ ก็มีปัญหาความไม่เสถียร ของใช้ของการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ ก็อยู่ระหว่างการ ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น นะครับเดินไปหอบเหนื่อยไปด้วยนะฮะนี่คือ อาหารปลากินพืช ที่จะชวนเพื่อนๆไปให้อาหาร ปลาข้างล่างบริเวณหนอง ก่อนลงไปทางหนอง ให้มาดูบริบทพื้นที่ตรงนี้สักนิดหนึ่ง ดูครับตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่คลองไส้ไก่ นะครับในขอบขอบของคลองผมก็เอา ต้นขนุน มาหยอดเมล็ดไว้เมื่อฤดูฝนก็งอกขึ้นบ้างไม่เยอะนะครับ นู่นนะครับก็ เห็นพื้นที่คลองไส้ไก่ก็รอลุ้นครับว่าปีนี้ คลองไส้ไก่ของเราจะ รับน้ำได้มากน้อยขนาดไหนส่วนฝั่งนู้นก็เป็นพื้นที่ป่าครอบครัวเป็นที่อาศัย นี่คือถนนที่ตัดเข้า โคกหนองนา นะครับ เนี่ยฮะ โครงสร้างของแปลงเมื่อ ดำเนินการมาได้หนึ่งปีกว่าๆ ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ แต่รับประกันว่า ไม่ไม่ทิ้งร้าง ไม่ทิ้งร้างแล้วก็ ปลูกพืชตาม กสิกรรมธรรมชาติแล้วก็เน้นแนวแนวการปลูกแบบอินทรีย์ นะครับก็เพิ่มมูลค่า ให้กับที่นาที่ดินต่างๆนอกจากนั้นก็ยังเป็นการ สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายให้กับครอบครัวเนาะ เอาเดี๋ยวผมจะลองนั่งตรงนี้ แล้วก็ดูสิครับว่าปลาจะมาไหม ครับให้อาหารปลา ปลาที่เลี้ยงอยู่ก็จะเป็น หลายชนิดนะครับเป็นปลากินพืช รวมทั้ง ปลาบึกนะครับ มีปลาบึกมี ปลาเทโพด้วยนะครับ ก็ทดสอบดูครับ น้องมีน้องนี้มีความลึกอยู่ที่ เจ็ดเมตร นะครับก็ให้ดูปลากินอาหาร ปลาแหวกว่ายไปมาก็เลี้ยงไว้ เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับของชีวิตที่เราเห็น ปลามีความสุขในการได้ มารับอาหาร จากพวกเรานะฮะ เอา ให้กินไปเลยนะครับ ให้มีความสุข เอานี่คือ พื้นที่ความสุขนะครับของคนทำการเกษตร ก็ ก็มีเท่านี้แหละครับเดินชื่นชม ดูปลาที่เติบโตขึ้น ทั้งมีมีปลาบึกปลาเทโพ นะครับอีกสักพักหนึ่งก็ก็น่าจะเริ่ม ที่จะสามารถบริโภคปลาเหล่านี้ได้ นะครับปลานิล ปลา ตะเพียน นะครับรวมถึง ปลาทับทิม นะครับก็นี่แหละครับบรรยากาศ ของบ้านเรานะครับ โคกหนองนาบ้านริมห้วยนะครับเป็น โคกหนองนาที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนในการขุดจากกรมการพระนามชน หรือที่เรารู้จักกันในนาม โคกหนองนาพระนามชนกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ ได้ผ่านงบประมาณจากรัฐบาล มาช่วยเหลือสนับสนุนให้พี่น้องเราปรับเปลี่ยนพื้นที่ จากการทำเกษตรเชิงเดี่ยวมาสู่การทำแบบ ผสมผสานนะครับ จากการทำเกษตรแบบอินทรีย์ มาสู่วิถีการผลิต จากจากเกษตรเคมีมาสู่วิถีการผลิตแบบ แบบอินทรีย์แบบทางเลือก ก็ค่อยๆทำค่อยๆดู นะครับให้ให้ดูภาพกว้างสักนิดหนึ่งนี่คือ พื้นที่รอบๆหนองนะฮะโคกหนองนา บ้านริมห้วยนะครับก็ปลูกพืช ส่วนใหญ่ก็เป็นการปลูกกล้วยนะครับ ได้กินกล้วยแล้วแหละนะครับ กล้วยบ้างอ้อยอ้อยบ้างนะครับแล้วก็มะพร้าว เอาละครับวันนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าของแปลง ให้เพื่อนๆชมก็ฝากกดติดตาม ช่องพัฒนาการอำเภออินดี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ อำลาครับเดี๋ยวโอกาสหน้า จะเอาคลิปดีๆมานำเสนอ ให้เพื่อนๆเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็แบ่งปันกันวันนี้สวัสดีครับ